คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณรดาจะมาพร้อมกับประสบการณ์สุดสยองที่ตัวของคุณรดาเนี่ย แล้วก็เพื่อนๆได้พบเจอขณะที่ขี่รถผ่านเส้นทางลัดที่ผู้คนไม่นิยมครับ เหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว โค้งทางลัด มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณรดากันเลยครับ สวัสดีครับ คุณรดา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณรดาตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าโทรมาจากปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรีฝนตกไหม
ตกทุกวันเลยค่ะพี่แจ๊ค
วันนี้ก็ตก
ตกค่ะ
เออนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน นะหลายที่ตกน้ำท่วมแล้วก็เดี๋ยวน้ำหนงน้ำเหนือลงมาอีกอู้ยช่วงนี้
ใช่ค่ะ
เออนะฮะคุณรดากับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะ
นี่คือครั้งแรกที่เราได้คุยกันแล้วก็ปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ฟังย้อนหลังค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพราะว่าหนูทำงานกลางคืนค่ะพี่แจ๊ค
อ่าแล้ววันนี้หยุดเหรอ
อ่าวันนี้หยุดให้ The Ghost โดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห น่ารักที่สุด <laughs> เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
คือปกติทำงาน
ทีมงานโทร ทีมงานโทรมาเป็นสิบสายเลยค่ะเพราะว่าหลับ
อ๋อเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้ดีที่ยังตื่น
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะตื่น
เออนะฮะหมายถึงว่าเราทำงานช่วงเวลากลางคืนอย่างเงี้ยก็คือเลิกเช้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วช่วงกลางวันจะเป็นช่วงเวลานอนค่ะ
อ๋อโอเคโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มาคุณรดามาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเรื่องเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วทางทีมงานฝากบอกคุณรดาไม่ต้องรีบนะเล่า
ได้ค่ะ
ช้าช้าเล่าไปเว้นวรรคไปนะ
ค่ะ
โอเคมามามาโค้งทางลัดเป็นยังไงครับ
ย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
จังหวัดที่หนูอยู่เนี่ยบ้านเกิดจะอยู่ติดชายแดนค่ะจังหวัดที่ติดชายแดนนะคะ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เน้นทำสวนยางพาราสวนผลไม้อย่างเงี้ยค่ะเป็นหลัก
อืม
ค่ะ ช่วงนั้นหนูขึ้นมัธยมค่ะปีที่หนึ่งโรงเรียนโรงเรียนประจำอำเภอเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้ว หนูอ่ะต้องไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเทอมแรกที่เปิดมาช่วงวันแรกที่อาทิตย์แรกที่เปิดเทอมอะค่ะ
ครับ
หนูกับเพื่อนเนี่ยจะขี่มอไซค์กันไปหลังเลิกเรียนประมาณเลิกเรียนประมาณสี่โมงอะค่ะ
อืม
ห้าโมงเนี่ยก็จะเริ่มออกกันไปละหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยจะติด เขาเป็นชนบทอะค่ะไม่เกินทุ่มสองทุ่มเนี่ย ทุกบ้านจะปิดไฟนอนกันหมด
ครับ
ก็คือถ้าจะออกไปไหนก็ให้กลับก่อนเพราะมันค่อนข้างน่ากลัวค่ะ
อืม
หนูกับเพื่อนเนี่ย จะเพิ่งขี่มอไซค์กันเป็นนะคะตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
ครับ
ก็ออกไปตลาดกันแต่ว่าจะไม่ใช้เส้นทางหลักคือทางที่รถไปกันธรรมดาเพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ก็จะใช้ทางลัด ในหมู่บ้านนะคะที่สามารถทะลุออกไปตลาดได้
ครับ
อ่าไอทางตรงเนี้ยค่ะสองข้างทางอะค่ะจะเป็นป่ายางพาราต้นสูงเลยค่ะ
อืม
ทึบมืดตลอดเส้นทางเลยนะคะและถนนเนี่ยจะเป็นดินแดง
ครับ
ไม่มีไฟเลยค่ะ
อืม
แต่ก็จะมีบ้าน บ้านคนงานบ้านที่พักคนงานอย่างเงี้ยค่ะอยู่สวนหนึ่งหลังหนึ่งก็จะระยะทิ้งระยะห่างกันห่างกัน
อืม เปลี่ยวนะเนี่ย
เปี่ยวมากค่ะพี่แจ๊ค
เออเออ
เปี่ยวและน่ากลัวมากคนในหมู่บ้านยังไม่มีใครไปกันเลยค่ะ
เออ แล้วยิ่งเป็นถนนแบบดินแดงลูกรังอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
อ่าหนูก็ไปทางเส้นนี้กับเพื่อนวันแรกไปกันปกติก็ไม่มีอะไรค่ะกลับมาไม่เย็นมาก
ครับ ครับ
วันที่สองหลังเลิกเรียนนะคะช่วงห้าโมงห้าโมงครึ่งประมาณเนี้ยค่ะก็ไปกัน
อืม
ระหว่างกลับเนี่ยค่ะหนูกับเพื่อนก็คุยกันมาระหว่างทางคุยกันธรรมดา ตามภาษาวัยรุ่น
อืม
แล้วจังหวะที่เข้าโค้งมาค่ะเป็นโค้งหักศอกมันจะมีบ้านหลังนึงค่ะพี่แจ๊คอยู่ตรงอยู่ตรงโค้งพอดีเลยค่ะ
ครับ ครับ
ลักษณะบ้านเนี่ยจะเป็น บ้านปูนก่อ ปูนแบบปูน อ่ะอิฐก่ออะค่ะใช้ปูนแต่ว่าไม่ได้ฉาบนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ หลังคาเนี่ยจะใช้ไม้ยูคามารองแล้วก็เอาหลังคามาวางอย่างเงี้ยค่ะหน้าบ้านจะเป็นเตาเผาถ่านซึ่งว่าบ้านเนี่ยค่ะน่าจะ
ครับ
ทำสวนยางแล้วก็เผาถ่านขายด้วย
อืม
เตาเผาถ่านเนี่ยสมัยก่อนนะคะมันจะเป็นเหมือนเอาอ่าดินเหนียวอะค่ะมา มาทำเป็นเหมือนโดมอะไรอะค่ะแล้วก็มีรูเล็กๆให้เอาไม้เข้าไปเผาถ่าน
ครับ
ค่ะพอผ่านบ้านหลังเนี้ยค่ะเพื่อนหนูระหว่างที่คุยกันมาตลอดทางเนี่ย เพื่อนหนูเงียบ
อืม
เงียบพอผ่านบ้านหลังนี้เงียบเลยค่ะบทสนทนาคือเงียบไปเลย
อืม
หนูก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราอาจจะไม่มีอะไรคุยกันแล้วเพื่อนก็เงียบตลอดทางจนถึงบ้าน
อืม อืม
วันที่สองค่ะไปตลาดเหมือนเดิมกลับมาเวลาเดิมเหตุการณ์เดิมเลยค่ะผ่านบ้านหลังนี้เพื่อนหนูก็เงียบ
อืม ครับ อ๋อ
อ่ะวันนี้เพื่อนก็ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
ครับ
วันที่สามไปตลาด กลับมา เนี่ย เพื่อนหนูเหมือนเดิมเงียบเหมือนเดิมเลยค่ะพี่แจ๊คแต่วันเนี้ยพอถึงบ้านปุ๊บ
อืม อืมอืม
หนูก็เข้าครัวกันไปปกติ อ่าหนูว่าจะอยู่บ้านกับเพื่อนนะคะเพราะว่าพ่อหนูเนี่ย อ่าปกติหนูจะอยู่บ้านกับคุณพ่อสองคนแต่คุณพ่อหนูจะต้อง ไปประชุมที่ต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ
ครับ
หนูจะอยู่กับเพื่อนคนนี้เพราะว่าเราสองคนสนิทกันตั้งแต่จำความได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พอถึงบ้านปุ๊บเราสองคนเข้าครัวกันค่ะลักษณะบ้านของเพื่อนเนี่ยในครัวนะคะจะเป็นอิฐปูนก่อขึ้นมาประมาณเอวค่ะแล้วก็เป็นไม้ตีระแนง
อืม
อ่าโซนหลังบ้านนะคะจะเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆที่ชาวบ้านเขาขุดไว้เพื่อทำสวน
อืม
แล้วก็หลังบ้านเพื่อนหนูเนี่ยจะมีแท้งน้ำสูงใหญ่แล้วก็รอบข้างมันจะมืดหมดเลยนะคะเพราะว่าจะอยู่ติดกับป่าค่ะ
ครับ อืม
หนูก็เลยพูดกับเพื่อนว่าอ่าบ้านมึงเนี่ยถ้ามองออกไปเนี่ยแท้งน้ำมีคนนั่งห้อยขามันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
อา
อ่าเพื่อนหนูก็เลยแบบมองหน้าหนูแล้วก็พูดว่ามึงจำบ้านตรงหัวโค้งที่เราผ่านกันทุกวันได้ปะ
อา
คือถ้าพูดคำนี้ขึ้นมาเราจะนึกออกเพราะตรงนั้นนะมันแทบจะไม่มีบ้านคนเลยค่ะมันจะมีแค่หลังนี้หลังเดียว
ครับ ครับ
หนูก็บอกว่าเออจำได้มีอะไร
อา
เพื่อนหนูก็เล่าให้ฟังว่าไอ้เมื่อสองสามวันเนี่ยที่ผ่านมาเขาผ่านบ้านหลังเนี้ยเห็นผู้หญิงอะยืน
ครับ
ยืนอยู่หน้าบ้านหลังเนี้ยค่ะตรงใต้ต้นไม้
ครับ
ถามหนูว่าหนูเห็นไหมหนูก็บอกว่าหนูว่าไม่เห็น
อืม
บอกสองวันเนี่ยผ่านมายืนอยู่เฉยๆแต่วันเนี้ยที่ขี่ผ่านนะเขาโบกรถ
ครับ
โบกเหมือนขอไปด้วย
อืม
หนูก็บอกว่าหนูไม่เห็นความเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วหนูก็ติดพูดเล่นกันอยู่แล้วด้วย
ครับ
หนูว่าคิดว่าเพื่อนนะหลอกผีหนูเพราะเขาว่ารู้ว่าหนูเป็นคนกลัวผีมาก
อืม อืม
อืมและไอ้ความเพื่อนอ่ะก็คิดว่าหนูว่าไม่เชื่อที่มันเล่าหนูก็เลยบอกว่าวันหลังถ้ามึงเจออีกมึงก็รับมาด้วยดิ
อืม
อืม
ครับ
มึงจะปล่อยเขายืนอยู่คนเดียวทำไม
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยคุยกันไปให้มันจบจบ
เออ เออ
ให้มันแบบจบจบเรื่องนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ช่างพูด <chuckles> เออ
แล้วก็ <laughs> คือความติดเล่นติดคุยกันนะคะแบบเป็นเพื่อนแซวกัน
เอ อๆๆ ครับ
เราก็เข้าใจมึงมึงแกล้งให้กูกลัวละอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราก็เลยปั่นกลับเลย
เราก็แบบ ใช่เราก็เลยปั่นกับว่ามึงก็รับมาด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ครับ
เรื่องก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหนูก็ลืมไปแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจคิดว่าเป็นการพูดเล่นกันไป
อืม
แล้ววันนี้ค่ะเลิกเรียนมาค่อนข้างเย็นมากเพราะว่ามีเรียนเกินตารางเรียนมาวิชาหนึ่ง
ครับ
เลิกเรียนมาก็ห้าโมงห้าโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะก็จะออกไปซื้ออุปกรณ์พวกมาทำรายงานส่งอาจารย์ก็จะไปเย็นหน่อย
อืม ครับ
แล้วขากลับเนี่ยค่ะมันจะดึกเย็นกว่าทุกวันเลยค่ะจะเป็นช่วงโพเพโพเพแล้วแถวบ้านหนูเขาจะเรียกว่าช่วงผีตากผ้าอ้อมอะค่ะ
อา
ค่ะก็ไปกันค่ะไปไม่มีอะไรค่ะพี่แจ๊คว่าขากลับเริ่มท้องฟ้าเริ่มเป็นสีส้มสีแดงละ
อา ครับ
ขี่กลับมาค่ะตรงโค้งบ้านหลังนี้เพื่อนหนูจอดรถค่ะวันนี้พี่แจ๊ค
อืม ๆ
หนูก็ตีไหล่เพื่อนว่าจอดทำไม
อา
จอดจอดทำไมไปสิ
อา
เพื่อนหนูเงียบแล้วเพื่อนหนูอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่าจะไปก็ขึ้นมาสิ
อ้าว
ใช่ค่ะพี่แจ๊คหนู
พอกัน ครับ
หนูก็เลยหันหลังจังหวะนั้นหนูหันหลังแบบชวนใครวะ
เออ เออ เออ
หนูหันไปไม่เจอใครเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
หนูก็ถามว่ามึงเรียกใครอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบภาษาเพื่อนกันน่ะ
เออ
ผ่านไปประมาณนาทีนึงค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เพื่อนหนูบิดรถแล้วกรี๊ด
เออ
กรี๊ดกรี๊ดแบบเหมือนคนสติแตกอะแล้วหนูที่นั่งที่นั่งอยู่ข้างหลังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรหนูก็ตกใจค่ะ
เออ ครับ
ห่าง จังหวะหนูจะมองหันหลังไปดูว่าเพื่อนหนูเห็นอะไรแล้วกรี๊ดหรือเปล่าแบบว่าเป็นสัตว์อะไรหรือเปล่าที่ออกมาจากในป่าหรือเปล่า
อืม อืม
หนูก็เลยหันหลังไป แต่จังหวะกำลังจะหันนะคะพี่แจ๊คตาหนูมันจะสะดุดในกระจกมองหลังค่ะ
ครับ อา
หนูเห็น อ่าเหมือนเป็นชายเสื้อดำๆหรือร่างดำๆอะค่ะ
อืม
อยู่ข้างหลังหนู คือนั่งอัดสามมาด้วยกันเลย
ครับ
เห็นช่วงผมลงมาแล้วในกระจกเนี่ยจะเห็นแค่ช่วงปาก
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีรอยแบบดำๆเหมือนเลอะอะไร
อืม
หนูตกใจก็ตกใจเหมือนกันตกใจทั้งสิ่งที่เห็นแล้วก็ตกใจที่เพื่อนกรี๊ด
อา
ก็เลยกอดกอดเพื่อนแน่นมากแล้วก็เอาหน้าไปซุกอยู่ข้างหลังเพื่อนค่ะ
ครับ
เลยบ้านหลังนี้ไปประมาณสามกิโลค่ะพี่แจ๊ค เพื่อนหนูจอดรถ
อืม
แล้วก็บิดแบบสุดชีวิตเลยหนูก็กลัวเพื่อนหนูก็กลัวเพราะว่าหนูไอ้ที่หนูกลัวเนี่ยไม่ได้กลัวเท่าไหร่เพราะว่าหนูที่หนูเห็นนะหนูไม่ได้ใส่ใจแต่หนูตกใจที่เพื่อนหนูมันกรี๊ดอะไร
อา อา อา
ค่ะ ก็สติแตกขี่รถจนถึงบ้านก็ทิ้งรถเลยเพื่อนหนูวิ่งเข้าบ้านแล้วก็นั่งสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยค่ะ
อา ครับ
หนูก็นั่งอยู่ข้างๆบ้านเนี่ยจะมีคุณยายอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งนะคะเป็น
อืม
เป็นยายของเพื่อน
ครับ
ยายเขาก็เดินมาถามว่า ตามภาษาคนแก่เอาพวกมึงเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อ่าหนูก็เลยถามว่า
อืม
มันเป็นหนูก็เลยพูดไปว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ยายมันกรี๊ดมาตลอดทางเลยขับรถ
อาอา
เพื่อนหนูเลยพูดว่า มึงจำบ้านที่กูเคยเล่าให้มึงฟังได้ไหม
อา
วันเนี้ยกูเห็นผู้หญิงมายืนโบกรถอีกแล้ว
ครับ
แต่วันเนี้ยกูจอด
อา
หนูก็เลยถามว่าแล้วจอดทำไม มันตอบหนูว่าก็มึงบอกให้กูจอด
ใช่ก็บอกว่าก็อย่าลืมรับมาด้วยนะ เออ
<laughs> ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วเพื่อนหนูบอกว่าระหว่างที่ยืนเนี่ย มันก็คิดว่าหนูเนี่ยเห็นด้วยว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าเหมือนคนเลยเป็นผู้หญิงจริงๆอะค่ะ
อา อา อา
มันก็เลยจอด
ครับ
พอมันจอดปุ๊บระหว่างไอ้ตอนคำที่มันพูดว่าจะไปก็ขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค
อา อา
ตัวของผู้หญิงอะค่ะลอยขึ้นมาบนรถนั่งอยู่ข้างหลังหนู
อา
ค่ะแล้วก็ยิ้มแบบแสยะให้เพื่อนหนูอะค่ะ
ครับ
แล้วพอตอนที่แสยะยิ้มออกมาเนี่ยลูกตาค่ะหลุดออกมาจากเบ้าตาค่ะ
อา
แล้วก็มือ หล่นลงมาใส่มือแล้วมือก็ถือลูกตาตัวเองไว้อะค่ะ
อา
จังหวะนั้นพอเพื่อนหนูเห็นอะเพื่อนหนูก็บิดรถแล้วกรี๊ดเลยค่ะ
อาอา
อืมแล้วเพื่อนหนูก็บอกว่า ถึงบ้านหลังที่กูจอดอะ
อืม
มันบอกกูว่าให้กูจอดตรงนี้แหละมันจะลงตรงนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ กลับบ้านไปแล้วคุณยายเขาก็ถามว่า พวกมึงไปกันเส้นไหนไปกันทางไหน
อา อา
อืมทำไมถึงไปเจอผี
ครับ
หนูเลยบอกว่า ไปกันทางลัดค่ะหลังค่าย
อืม
ยายบอกว่าทำไมถึงไปทางนั้นทำไมถึงไม่ไปทางที่คนเขาไปกันไม่รู้หรอกว่าเขาฆ่ากันตายตรงนั้น
อา ครับ
หนูกับเพื่อนก็เลยแบบความที่เราไม่เคยรู้อะไรเลยอะค่ะ
อืม ๆ
<laughs> ก็ ตกใจมาก ไอ้ช็อกกับสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วก็ช็อกที่เรื่องที่ยายเล่าให้ฟังเนี่ยหนูก็เลยบอกว่าคุณยายเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ ครับ
ยายบอกว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยค่ะมันคือคนงานแต่เป็นคนไทยนะคะ
อืม
ที่อยู่เฝ้าสวนคอยเผาถ่านให้กับเจ้าของสวนนะคะ
อืม
สามีเนี่ย ติดเหล้ามากขี้เมามาก
ครับ
เมาทุกวันแล้วก็ชอบจะมีปากเสียงกับภรรยาค่ะ
อืม
แล้วก็วันนั้นสามีเนี่ยไปมีชู้
ครับ
แล้วภรรยาจับได้ก็มีปากเสียงกัน จนสามีเนี่ย ตีภรรยาค่ะใช้ ใช้ไม้เนี่ยตีเข้าที่หัว
ครับ
แบบตีจนแบบเละแล้วก็ตายเลยอะค่ะ
อา อา
ค่ะแล้วอ่า เจ้าของบ้านเนี่ยวันถัดมาค่ะเขาจะไปที่บ้านหลังนี้เพื่อไปบอกคนงานว่าจะไปดูคนงานว่า ไปตัดยางหรือยังแล้วก็เผาถ่านไว้หรือยัง
อืม ครับ
เขาก็ไปที่บ้านแต่ไม่เจอค่ะ
อืม
ไม่เจอทั้งสองคนเลย
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเข้าป่าไปตัดยางแล้ว
อืม
ค่ะ เขาก็เลยเดินมาอีกนิดนึงมาที่เตาเผาถ่านค่ะจะไปส่องดูว่าเออถ่านเนี่ยได้เผาทิ้งไว้หรือว่าอะไรไหม
ครับ
เขาก็ส่องดูค่ะแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ถ่านค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มันคือศพของภรรยาค่ะที่ยัดอยู่ในเตาถ่าน
อ๋อ อา
ค่ะคือยัดแล้วก็เอาคือเอาขี้ถ่านกบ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 ไว้อะค่ะแค่มันเหลือออกมา
ครับ ครับ
เหลือเล็ดออกมาแค่มืออะค่ะ
อืม
พวกหนูก็เลย ช็อกกันมากตอนนั้นคุณยายก็ เดินไปเอาหนังสือสวดมนต์มา
ครับ
ก็ให้สวดมนต์แผ่เมตตา
ครับ
ก็กรวดนงกรวดน้ำกันวันนั้น
อาๆ
ค่ะ ก็ไม่ไปทางนั้นกันอีกเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
นี่คือจบแล้วนะ
ประมาณนี้ค่ะจบแล้วค่ะ
เอ๊ย ดี มันไม่เป็นอะไรไปมากกว่านั้น ด คือ <tsk> เอาจริง ๆ นะ ทั้ง ทั้งเราทั้งเพื่อนอะ พอกัน <laughs> พอกัน
ติดเล่นค่ะพี่แจ๊ค
ติดเล่น เออ ไอ้ตอนนั้นที่เพื่อนจอด จอดรับ ก็คือจอดเล่นถูกเปล่า?
จอดจริงค่ะคิดว่าคน
ไม่ ๆ ไม่ ไม่ คือ คือที่ ที่ ที่เขาจอดรับตรงนั้นน่ะ เขาบอกว่า เราเป็นคนบอกให้เขาจอด ซึ่งมันเป็นคำพูดที่เราเคยบอกเขาไว้แล้ว
ใช่ค่ะหนูหนูว่ามันก็กวนหนูอยู่นะ
ก็ใช่อะสิ มัน มันจะคิดว่าคนได้ไง เพราะว่าเขาบอกว่า อะ ถ้าจะไปก็ขึ้นมา ก็แสดงว่าเขาต้องเห็นว่ามันเป็นสิ่งผิดปกติแล้วล่ะ
ค่ะ
เออคือจะไปบอกใครก็ไม่รู้ถ้าจะไปให้ขึ้นมามันก็คงจะไม่ได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างคือไอ้ เฮ้ยไอ้เพื่อนเราเคยบอกว่า วันหลังก็รับมาด้วยเลยแล้วกันเอาวันนี้พอดีเจอพอดีก็เลยจอดจอดแล้วก็เลยเรียก ดีมันไม่เป็นอะไรไปมากกว่านั้นไง
ค่ะพี่แจ็ค
เอออย่าไปหาทำนะ
<chuckles>
ไม่ได้นะไปแบบจอด
ปากไวค่ะ <chuckles>
ไปจอดที่ตรงที่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไปพูดว่าเอาจะไปก็ขึ้นมา ไม่ดีนะ
ค่ะ
เออนะครับก็อารมณ์ด้วย เด็ก สิบปีตอนนั้นกำลังแบบกำลังห้าว
มหนึ่งเองค่ะใช่
กำลังห้าวกำลังห้าวเออ <laughs> โอเคโอเคคุณรดานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วโค้งทางลัด
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังนะคุณรดานะ
ค่ะ
ขอบคุณจ้า สวัสดีครับ เอาหายไปเลย
ค่ะ
เอาครับครับผมสสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
น่าจะง่วงแล้วน่าจะง่วงแล้วโอเคโอเคครับผม
ง่วงหนูยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะพี่แจ๊ค <chuckles>
โอเคโอเค อ่าครั้งหน้าถ้ามีเรื่องมาเล่าพวกเราฟังนะ
มีแน่นอนค่ะ
โอเคได้เลยจ้าขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ